เพจปากของเราวันนี้นะครับก็มาถึงที่จังหวัดบุรีรัมย์เลยทีเดียวนะครับถนนด้านหน้าของร้านเนี่ยนะครับเป็นถนนจิระนะครับแล้วก็ทางเข้าเมืองก็ไปทางนี้นะครับก็เรียกว่าอยู่ในเขตตัวเมืองของอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแต่ว่าที่น่าประหลาดใจเพราะว่า ลักษณะลักษณะแบบเนี้ยคือเขาจะทำร้านที่แบบอยู่ในตัวเมืองเมืองใหญ่ๆนะครับเราจะไม่ค่อยเห็นที่แบบว่าเป็นต่างจังหวัดห่างไกลแบบนี้นะครับร้านชื่อซูกิเดนสึนะครับซูกิเดนสึเนี่ยก็จะเป็นร้านที่แบบออกแนวญี่ปุ่นจริงๆเลยแล้วก็อาหารหรือเครื่องดื่มอะไรของเขาที่แบบเป็นของว่างอาหารที่เป็นของว่างเครื่องดื่มที่เป็นกาแฟชานะครับต่างๆนะก็จะเป็นลักษณะเฉพาะของเขาที่นี่เลยทีเดียวนะครับผมอยากให้ดูนะครับการตกแต่งร้านเขาก็จะแบบสไตล์ง่ายๆแบบของญี่ปุ่นนะครับถ้าเกิดใครที่เคยไปญี่ปุ่นหรือว่าดูหนังดูการ์ตูนอะไรในลักษณะของแบบว่าพวกการ์ตูนญี่ปุ่นหรือว่า เรื่องของที่แบบเป็น ชาวนาเป็นผู้หญิงผู้ชายหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะสไตล์แบบเนี้ยนะครับเพื่อทำให้ดูเหมือนแบบว่าเป็นเมืองญี่ปุ่นเป็นเมืองที่แบบห่างไกลคือจะต่างจากในกรุงโตเกียวเป็นอย่างมากเลยนะครับทีนี้เราไปดูกันนะครับว่าซูกิเดนสึเขามีจุดเด่นอะไรทำไมถึงตั้งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับครับอ่าเราก็มาดูกันนะครับครับ ลักษณะการตกแต่งของร้านนะครับเขาก็จะมีแบบพวกต้นไม้บอนไซจัดสวนเป็นญี่ปุ่นนะครับมีโคมมีอะไรลักษณะแบบนี้นะครับที่เป็นลักษณะของ ญี่ปุ่นนะครับ นี่คือสไตล์ของเขาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่เราเห็นอยู่นะครับ เป็นบาริสต้าซึ่งมีอยู่หลายคนมากเลยแล้วก็เคาน์เตอร์ของเขาเนี่ยนะครับเครื่องชงกาแฟเครื่องบดกาแฟกาแฟสดของเขาเนี่ยนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นจุดเด่นแล้วนะครับเขายังมีเรื่องของการชงชาแบบญี่ปุ่นนะครับซึ่งจะต้องใช้ไม้ไผ่ซี่นะครับคนคนคนจนกว่าแบบ เนื้อชาจะแตกนะครับเพื่อที่จะนั่นที่สำคัญเขาเป็นสคูลด้วยเขาเป็นแบบว่าสอนในการทำขนมด้วยนะครับมีการทำไดฟุกุมีการทำขนมอะไรต่างๆแบบนี้คือมันเป็นลักษณะของการที่ทำของกินนะครับ เครื่องดื่มอะไรต่างๆนานาให้ลักษณะแบบเป็นเหมือนกับเรามีส่วนร่วมการมีส่วนร่วมแบบนี้นะครับผมเชื่อว่ามันเป็นลักษณะอะไรที่แปลกใหม่ในสังคมยุคใหม่นี้เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเรา สั่งอาหารเราสั่งเครื่องดื่มในลักษณะแบบออนไลน์สิ่งแบบนี้มันทำให้แตกต่างจากโลกออนไลน์ก็คือเราได้สัมผัสของจริงเราได้ทำอะไรจริงๆแบบนี้นะครับผมอยากให้ดูทั้งเรื่องของขนมของเขานะครับที่จะเห็นอยู่นะครับว่าเนี่ยเป็นขนมที่แบบน่ากินมากๆแล้วก็เราสามารถที่จะแบบให้ทางร้านเขาสอนแล้วก็ทำได้นะครับจะชงชากาแฟจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเราได้สัมผัสจริงๆมันจะต่างจากโลกออนไลน์ที่เราได้สัมผัสกันในโลกยุคใหม่นี้ผมอยากจะฝากร้านซูกิเดนสึนี้ไว้นะครับให้ เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวเป็นอีกหนึ่ง destination ที่คุณอยากจะไปหาของกินหาของดื่มอะไรก็แล้วแต่นะครับในยามที่คุณมาตัวเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ